เบาหวานชนิดที่ 1 เบาหวานชนิดที่ 2 เบาหวาน 10 ปีดื่มนม 2 แก้วทุกวันหลังจากผ่านไป 10 วัน คุณจะค่อยๆ ลดอาการนอนไม่หลับ และรักษาสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดได้เป็นเวลา 20 วันติดต่อ 0617755707 เพื่อรับคำแนะนำในการสั่งซื้อ
สวัสดีค่ะ ในไลน์นี้นะคะมาเจอกับหนูนะคะ หนูชื่อเพนนะคะ เป็นผู้ช่วยหมอนะคะ ก็คือหนูจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ นม Nutri Diabet Gold ของเรานะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เป็นนมที่รักษาผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ คนที่เป็นโรคเบาหวาน ความดัน ไขมัน โรคไต โรคกระดูก เส้นเลือดสมองตีบ ภูมิแพ้ สามารถทานนมของเราได้ แม้กระทั่งเด็กอายุ 8 ขวบขึ้นนะคะ ก็คือถึงอายุ 80 ปีนะคะ สามารถทานได้เพราะว่านมของเรามีโปรตีนวิตามินแร่ธาตุต่างๆนะคะ ก็คือหลักๆก็คือผักเสียงดา รากโสม รังนก วิตามินมากกว่า 47 วิตามิน โปรตีน แคลเซียม สารอาหารไฟเบอร์นะคะ ที่มีส่วนช่วยในการรักษาโรคเบาหวานของผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ คนที่เป็นเบาหวานนะคะ จะชอบมึนชาที่ปลายประสาท อาการนอนไม่หลับ ปัสสาวะบ่อย ทานข้าวเยอะแต่น้ำหนักลด อาการเหล่านี้จะค่อยๆหายไปภายใน 2-5 วันที่ดื่มนมของเรานะคะ นมของเราเป็นนมที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะคะ ตัวนี้ผ่านอย.แล้วก็จดแจ้งทะเบียนอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ
โปรโมชั่นใหญ่สำหรับ 0617755707 ผู้ลงทะเบียนเร็วที่สุด
ป่วยสามารถทานได้ รับประกัน 100% นะคะ ไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีอันตรายต่อตับและไตด้วยสำหรับเด็กนะคะ 8 ขวบขึ้นที่เป็นเบาหวานทานได้ คนที่ไม่เป็นเบาหวานก็ทานนมของเราได้ด้วย วิธีทานนะคะก็คือง่ายๆนมของเรานะไม่มีกลิ่นฉุนนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวนมนะคะ เป็นรสจืดทานง่าย วิธีทานก็ง่าย ๆนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานไม่ต้องกังวลใจกับการกะเกียมอาหารในแต่ละมื้อนะคะ เพียงแค่เปิดฝากระป๋องนะคะ ชงนมของเรากับน้ำ1แก้ว ใส่น้ำ200 ml นะคะ ผสมนม 3-5 ช้อนได้ แต่วันนี้หนูจะชงแค่ 3 ช้อน เพราะว่าผู้ป่วยถ้าระดับน้ำตาลอยู่ที่100กว่านะคะ หรือ 200 ชงแค่ 3 ช้อนก็ได้ค่ะ ถ้า 400-500 ต้องใส่ 5 ช้อนนะคะ วันนี้หนูจะมาชงแค่ 3 ช้อนนะคะ ต่อน้ำ1แก้วนะ น้ำอุ่นนะคะ ไม่ให้น้ำร้อนนะ เพราะว่าจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ที่มีอยู่ในตัวนมนะ เขาจะเสียนะคะ ก็คือแค่นี้นะคะ กะเกียมอาหารว่างในแต่ละมื้อนะ ไม่ยากเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ดื่มนะคะ จะได้รสชาติที่อร่อยแล้วก็สดชื่นในทั้งวันสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ อันนี้หมอขอดื่มให้ดูก่อนนะคะ รสชาติกินง่ายค่ะ เด็กก็กินง่ายนะคะ นมของเรานะคะ ตัวนี้วันนี้หนูมีโปรด้วยที่จะมานำเสนอนะคะ ก็คือ 4 แถม 2 แล้วก็ 6 แถม 3 แล้วยังมีอีโปรสุดท้ายนะคุ้มกว่านะคะ ก็คือ 7 แถม 4 นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ฝากเบอร์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ของเราได้ แล้วจะมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรคเบาหวานติดต่อกลับ เพื่อให้คำปรึกษาฟรี แล้วก็ให้คำแนะนำดีๆสำหรับผู้ป่วยเบาหวานได้นะคะสำหรับวันนี้หนูเพนก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โปรโมชั่นใหญ่สำหรับ 0617755707 ผู้ลงทะเบียนเร็วที่สุด